เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะหัวแอดมินเอค่ะ หัวใจมันยังเต้นแรงอยู่เลยค่ะ
เกมวันนี้หัวใจทำงานหนักน่าดูเลยครับโอ้โห
เกมวันนี้ สุดยอดเลยค่ะนี่เราก็เพิ่งจะดูเกม
สุด
OKC กับ Houston Rockets จบนะคะโอ้โหอะไรมันจะมันขนาดนั้นกันเนี่ยมิเน่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เกมในวันนี้นะคะ
ใช่ครับ โอ้ย ขนลุก
ไปอัปเดตข่าวคราวรอบๆลีกกันก่อนเลยค่ะ
ครับ
หลังจากที่ลีกเนี่ยค่ะ รีวิวเหตุการณ์ที่มาคัสมอริสนะคะฟาวล์รุนแรงระดับ 2 ค่ะ หรือ Flagrant 2 ใส่ลูกาดอนชิกนะคะ ในเกม 6 ค่ะ ทางลีกเนี่ยก็ได้รีวิวเพิ่มนะคะ และประกาศปรับเพิ่มอีก 35,000 เหรียญค่ะ หรือ 1.1 ล้านบาทจากพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
ใช่ครับตามกฎ NBA เนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่านักกีฬาเนี่ยโดนไล่ออกจากเกมนะไม่ว่าจะเป็นฟาวล์เทคนิค2ครั้งหรือว่าฟาวล์รุนแรงแบบนี้เนี่ยนะครับโดนทันทีครับ
ค่ะ อือ
2,000 เหรียญหรือว่า 64,000 บาทอันนี้คือเบื้องต้นนะครับและลีกเนี่ยสามารถรีวิวต่อเนื่องได้ครับ
อืม
แล้วก็ทำการปรับมากที่สุดเนี่ยนะครับไม่เกิน 50,000 เหรียญหรือว่า 1.6 ล้านบาทในกรณีนี้ก็ปรับไป 35,000 เหรียญครับใน
ค่ะ
NBA Playoff เนี่ยนะครับการฟาวล์รุนแรงแบบนี้นะครับจะมีการสะสมแต้มครับ Flagrant 1นี่คือ1แต้ม Flagrant 2นี่คือ2แต้มถ้าเกิน3แต้มเนี่ยครับจะโดนลงโทษห้ามทำการแข่งขันทันทีนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยมาคัสมอริสเนี่ยยังเหลืออีก1ครั้งถ้าเกิดครั้งหน้าเนี่ยเป็น Flagrant 2อีกทีหนึ่งจะกลายเป็น4แต้มเขาจะโดนแบนทันที1เกมครับ
และในเกมเดียวกันนะคะในช่วง quarter 3ค่ะที่ลูก้าดอนชิกเนี่ยค่ะไม่พอใจนะคะแล้วเหมือนกับว่าโยนบอลไปใส่กรรมการค่ะจากพฤติกรรมนี้ค่ะก็โดนรีวิวนะคะแล้วก็ปรับเพิ่มอีก 15,000 เหรียญค่ะหรือ 480,000 บาทจากพฤติกรรมดังกล่าวค่ะเรียกว่าปรับย้อนหลังนะคะตกรอบไปแล้วเนี่ยก็ยังต้องมาจ่ายนะคะเงินเหล่านี้ค่ะก็จะเอาไปทำการกุศลต่อไปนะคะทีนี้เรากลับเข้ามาสู่เกมสุดระทึกเกมแรกกันค่ะเริ่มจากเกมรอบ2นะคะหรือว่า
ครับ ใช่ครับ
semi-final นะคะระหว่างทีมอันดับ1ค่ะอย่าง Milwaukee Bucks เจอกับทีมอันดับ5ค่ะ Miami Heat
สำหรับเกมวันนี้นะครับ Milwaukee Bucks เนี่ยได้ตัวเอริก เบรโซกลับมาร่วมทำการแข่งขันแล้วครับหลังจากที่เกมเมื่อวานเนี่ยทางทีมเนี่ยเฝ้าระวังการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้อาการมันมากขึ้นและวันนี้ก็สามารถลงมาทำการแข่งขันได้ครับทีมเนี่ยต้องการเอริก เบรโซอย่างจริงๆเลยครับเพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยเจอกับ Miami Heat ซึ่งเป็นทีมที่แบบชนะแล้วชนะอีกใส่
อือฮึ
Milwaukee Bucks ในช่วงฤดูกาลปกติเนี่ยนะครับแต่พอเปิดเกมขึ้นมาเนี่ยนะครับผลงานของ Miami Heat เนี่ยก็ยังคงดีกว่าครับโดยเฉพาะ quarter แรก
ค่ะ
เกมของพวกเขาเนี่ยดูดีกว่าดูง่ายกว่าดูแบบไม่มีความอึดอัดเลยไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้มการยิงระยะกลางหรือจะเป็นการยิง3คะแนนเนี่ยนะครับ
อืม
Miami Heat ทำได้อย่างไหลลื่นจริงๆครับแม้วันนี้เนี่ยครับยานิส อันเดโตคุมโปเนี่ยสามารถทำแต้มได้ดีกว่าเกมที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้เจอปัญหาการฟาวล์แบบช่วงแรกๆเหมือนเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่การทำแต้มของยานิสแต่ละ
อือฮึ
play เนี่ยมันยากจริงครับโอ้โหแต่ละลูกเนี่ย
ใช่ค่ะดูแล้วอึดอัดแล้วก็เหนื่อยมากเลยนะคะ
กว่าจะได้แต้มแต่ละทีนี่มันยากจริงๆครับรวมไปถึงคู่หูของเขาด้วยครับอย่างคริสมิลตันเนี่ยที่แม้วันนี้เนี่ยจะถือว่าค่อนข้างโอเคเนี่ยนะครับแต่ความไหลลื่นของทั้งสองคนเนี่ยมันแตกต่างกับช่วงฤดูกาลปกติแบบสิ้นเชิงจริงครับไอการยิงง่ายๆการลุยเข้าไปยัดหมวกง่ายๆเนี่ยแทบจะหาไม่เจอเลยในเกมวันนี้หันไปมองคนอื่นๆครับคนอื่นๆของทีมเนี่ยอย่างเวสลีย์แมทธิวเนี่ยโอ้โหเกมบุกไม่ได้เรื่องจริงครับแต่เขายังดีที่ช่วยเกมรับได้คนอื่นๆมือไม้นี่ก็แข็ง
อืม
ยิงก็ไม่ค่อยดีลุยเข้าไปทำแต้มก็ยากเหลือเกินแต่ละลูกเนี่ยไมอามี่ฮีทเนี่ยเกมของพวกเขาเนี่ยดีกว่าอย่างชัดเจนจริงๆครับจริงๆแล้วในฤดูกาลนี้นะครับ Milwaukee Bucks เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีเกมรับอันดับหนึ่งของลีกเลยนะครับประกอบกับพวกเขาเนี่ยมีผู้เล่นรางวัลเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีอย่างยานิส
อืม
อันเทโตคุมโปอยู่ในทีมด้วยนะครับรวมไปถึงทีม Milwaukee Bucks เนี่ยยังทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยมากที่สุดในฤดูกาลนี้อีกด้วยการยิง3คะแนนของพวกเขาเนี่ยโอ้โหในฤดูกาลปกติเนี่ยมันโหดร้ายมากๆแต่พอมาในซีรีส์นี้เนี่ยโอ้โหทุกอย่างมันตรงกันข้ามหมดเลยครับ
อืม เออนั่นสิคะ
การยิง3เนี่ยก็กลายเป็นไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเลยยิงไปเนี่ยไม่มั่นใจเลยแต่ลูกไปบางทีก็สั้นบางทีก็เลยเรียกว่าโหการป้องกันของไมอามี่ฮีทเนี่ยทำได้ดีจริงๆครับเกมของพวกเขาเนี่ยดูตรงๆบอกตรงๆก็คือเป็นรองจริงๆอย่างเห็นได้ชัดเลยจนสุดท้ายเนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยพยายามยื้อกันต่อเนื่องแต่ก็เป็นไมอามี่ฮีทครับที่นำเป็น10แต้มในช่วงท้ายแม้จะพยายามตามยังไงเนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยก็ไม่น่าทัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จนกระทั่งมันมีประเด็นการเป่าฟาวล์ของกรรมการเนี่ยนะครับได้คริสมิลตันได้ยิงลูกโทษ3ครั้งและสุดท้ายเนี่ยก็ตีเสมอได้ถ้ามองตามสภาพแล้วจริงๆเนี่ย Milwaukee Bucks วันนี้สู้ไม่ได้ครับเกมเนี่ยมันมาสูสีตอนท้ายเพราะว่ามีการ turnover ของจิมมี่บัตเลอร์
เออ
แล้วก็มีการเป่าฟาวล์ของกรรมการที่ให้คริสมิลตันเนี่ยได้ยิงลูกโทษถึง3ครั้งเนี่ยแล้วเกมมันก็มาตีเสมอกันได้แฟนๆที่ดูอยู่เนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าจะต่อเวลาแล้วล่ะแต่สุดท้ายก็เป็นกรรมการอีกครั้งหนึ่งครับที่เป่าให้จิมมี่บัตเลอร์ได้ฟาวล์ครับแต่มันก็เป็นการฟาวล์จริงๆเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
และสุดท้ายเนี่ย Milwaukee Bucks ก็แพ้ไปครับผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับยานิส อันเดโตคุมโปครับ29แต้ม14 rebound ครับเป็น double double นะครับแต่การเล่นที่น่ากลัวของเขาเนี่ยวันนี้มองไม่เห็นเลยครับในซีรีส์นี้จนถึงตอนนี้เนี่ย
อืม
ความน่ากลัวตรงนั้นเนี่ยยังหาไม่เจอจริงๆคริสมิดเดิลตันครับ23แต้ม6 rebound 8 assist พยายามเต็มที่แล้วเหมือนกันครับคนนี้แต่ก็ไม่มากพอครับการตัดสินวันนี้ของกรรมการเนี่ยครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยหลายๆ
ค่ะ
play นะวันนี้เราเลยยกตัวอย่างให้ฟังครับอย่าง play แรกเนี่ยนะเป็นคายคอเวอร์ครับเข้าไปประกบใส่อังเดรอิกูดาร่าครับจังหวะนี้เนี่ยอังเดรกำลังยิงอยู่และคายคอเวอร์เข้าไปประกบชิดเลยทำให้เขาลงมาแบบไม่มี
อืม ค่ะ
landing space ครับกรรมการดูภาพช้าแล้วก็เป่าให้เป็น flagrant one กฎนี้เนี่ยนะเพิ่งมีขึ้นในปี 2017 หลังจากปี 2017 ครับขออภัยเป็นจังหวะที่ซาซาพาชูเรียเนี่ยเข้าไปประกบใส่คาวายเลเนอร์แล้วลงมาเหยียบใส่ขาของซาซาคาวายไม่สามารถเล่นต่อได้โอ้โหจังหวะนั้นขาพลิกรุนแรงมากหลังจากจบฤดูกาลนั้นเนี่ยทาง NBA ออกกฎขึ้นมาครับว่ากฎตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคนยิงเนี่ยยิงขึ้นไปแล้วไม่มี landing space ให้เขาลงมาเนี่ยกรรมการสามารถให้
อือฮึ
flagrant one ได้นั่นหมายความว่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถยิงลูกโทษแล้วก็ได้ครองบอลอีกหรือกรรมการเนี่ยสามารถให้
ค่ะ
flagrant two ก็ได้นะครับถ้าเกิดดูภาพช้าแล้วเห็นเจตนาของผู้เล่นที่เอาขาเข้าไปวางเนี่ยต้องการให้ผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยอันนี้สามารถให้เป็น
ค่ะ อืม
flagrant two แล้วก็ไล่ออกได้เลยครับแต่ในจุดนี้เนี่ยคายคอเวอร์เนี่ยเขาไม่ใช่คนแบบนั้นครับ
ค่ะ
ลูกนี้คือพยายามป้องกันให้ติดมากที่สุดแต่สุดท้ายแล้วก็คือ flagrant one ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ยนะครับจริงๆอังเดรกัวดาร่าเนี่ยเขาต้องการจะเข้าไปในห้องพักเพื่อไปทำการรักษาหรือว่าตรวจสอบเพิ่มเติมแต่เขาต้องมายิงลูกโทษก่อนเพราะว่าตามกฎของ
อือฮึ
NBA เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยไม่ยิงลูกโทษก่อนเนี่ยนะครับเข้าไปในห้องพักเลยเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นไรแล้วต้องการกลับมาทำการแข่งขันต่อเนี่ยอันนี้จะไม่ได้
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยเขาเลยต้องเขยกมายิงลูกโทษก่อน
แต่ก็ดูเหมือนเจ็บนะคะมิเน่
เจ็บครับเจ็บแน่นอนนะแต่มาเขยกยิงเสร็จปุ๊บแล้วค่อยไปทำการรักษาไปทำการตรวจ
อืม
แล้วค่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ลงต่อนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยมันก็แบบสูสีอังเดรกัวดาร่าก็คือแบบพักไปเลย แล้วเรามาต่อกันที่อีกจังหวะนึงครับนั่นก็คือจังหวะท้ายเกมครับช่วงแบบ4กว่าวินาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับที่คริสมิโรตันเนี่ยยิง3คะแนน
อือฮึ
แล้วก็โกรันดาจิกเข้าไปประกบเนี่ยจริงๆพอคนที่ดูภาพช้าอยู่เนี่ยก็คิดว่าโอ้โหมือก็ตรงตัวก็ตรง
ใช่ใช่ค่ะรวมทั้งตูนด้วยก็ยังโวยวายอยู่เฮ้ยดูแล้วไม่น่าฟาวล์
แต่สุดท้ายกรรมการใช่ครับ แต่กรรมการก็เป่าครับแล้วก็ให้เหตุผลว่าจริงๆแล้วเนี่ย body ของตัวของโกรันดาจิกเนี่ยไปเข้าไปชิดเกินไปมี
ค่ะ
contact กับตัวของคริสมิโรตันรวมไปถึง landing space ที่ว่าเนี่ยครับคือคริสมิโรตันเนี่ยเป็นคนที่ยิงแล้วไม่สามารถลงมาได้แบบธรรมชาติปกติของคนยิงเนี่ยครับตรงนี้กรรมการก็เลยเป่าให้ก็ถือว่าเขาตัดสินถูกต้องนะครับและมาสุดท้ายครับจังหวะสุดท้ายที่แบบเป็นประเด็นมากๆนั่นคือจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยแล้วก็การประกบของยานิสอันเตโตคุมโปลูกสุดท้ายเนี่ยแหละครับพอดูภาพช้าแล้วเนี่ยมือซ้ายของยานิสเนี่ยไปสัมผัส
ค่ะ
body ของจิมมี่บัตเลอร์นิดนึงครับจังหวะนี้ก็เลยได้ลูกโทษไป2ครั้งครับก็ถือว่าพวกเขาเนี่ยพยายามเต็มที่จริงๆนะครับกรรมการวันนี้เหนื่อยจริงๆ
ใช่ค่ะ เหนื่อยนะคะกรรมการนะคะแต่ว่าใน
เห็นแล้วก็สงสารเหมือนกันนะครับ
play สุดท้ายอะค่ะตูนสังเกตเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยดูจากกล้องค่ะบางทีมันอาจจะไม่ครบทุกมุมนะคะแต่กรรมการเนี่ยค่ะเขาไป
ใช่ใช่
standby จุดที่แบบว่าเคลียร์ที่สุดแล้วอะค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหดูแบบดูทุกมุมแล้วครับ ชัดเจนครับว่ามีมือแบบเหมือนมือส่งแรงดันไปเนี่ยจริงๆคือไม่ได้นะจังหวะยิงเนี่ยห้ามโดนตัวลักษณะแบบนี้เลยดังนั้นนี่ก็เลยแบบไปยิงลูกโทษแล้วที่เขาไปดูรีวิวภาพช้านานๆที่เพื่อนๆดูถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาจะไปดูว่ามันมีเวลาเหลืออยู่หรือเปล่าแต่มันไม่มีเวลาเหลือครับดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ต้องให้คนมายืนถ้ายิงลงก็คือชนะจบไปเลยถ้ายิงไม่ลงก็คือต่อเวลาทันทีเหมือนกันแต่สุดท้ายจิมมี่บัตเลอร์ก็ยิงลงไปครับ
จริงค่ะ เออ อืม ค่ะ เหนื่อยจริงๆนะคะกรรมการค่ะในวันนี้นะคะ
เหนื่อยมาก และตั้งแต่ที่มี NBA Playoff เนี่ยตั้งแต่ปี 1984 เนี่ยนะครับที่เขาใช้
อืม
format 16 ทีมเข้าสู่รอบ Playoff แบบนี้เนี่ยนะครับเกมวันนี้ครับเป็นครั้งที่ 4 เท่านั้นครับที่ทีมอันดับ1เนี่ยนะครับตามหลังทีมอื่นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบแรกรอบ2เนี่ยนะครับ0-2 แบบนี้ครับ3 ครั้งก่อนหน้านี้นะปี 1993 ครับ Phoenix Suns
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเป็นซีรีส์แบบ3ใน 5 เท่านั้นนะครับแล้วก็ปี 2017 ครับตอนนั้น Boston Celtics ตาม Chicago Bulls อยู่
อืม
0-2 เหมือนกันครับตอนนั้นมี Jimmy Butler อยู่ใน Bulls ด้วยนะครับแต่สุดท้ายทั้ง2ซีรีส์นี้เนี่ยทีมที่ตามอยู่ก็เป็นฝ่ายชนะครั้งที่ 3 คือปี 2018 ครับ Toronto Raptors ครับตอนนั้นนี่โดนโอ้โห Cleveland Cavaliers ที่นำโดย LeBron James เนี่ยกวาดเรียบ
อืม
4-0 เลยตอนนั้นนี่คือแค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับแล้ววันนี้ครับเป็นครั้งที่ 4 และก็ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่ทีมอันดับ 1 ตามทีมอันดับ 5 ครับไม่เคยมีมาก่อนนะครับที่ทีมอันดับ 5 ขึ้นนำซีรีส์ 2-0 แบบนี้ครับโอ้โหตอนนี้ถือ
แต่มาแรงจริงนะคะไมอามี่ฮีทในฤดูกาลนี้ค่ะ
โอ้ ดูแล้วแบบสถานการณ์ของ Milwaukee Bucks ตอนนี้แย่จริงๆครับ
กระสับกระส่ายมากเลยค่ะ
ใช่ครับอย่างที่บอกนี่นะครับว่าทีมที่ตามหลัง 0-2 แบบนี้เนี่ยมีเพียง 21 ครั้งเท่านั้นนะครับที่สามารถกลับมาเอาชนะซีรีส์ได้เนี่ยสถานการณ์ของ
ค่ะ
Raptors กับ Milwaukee Bucks ตอนนี้เหมือนกันเป๊ะเลยครับตาม 0-2 ดูว่า 2 ทีมนี้เนี่ยจะเป็นทีมที่ 22 หรือว่าทีม 23 หรือเปล่าเนี่ยนะครับที่จะสามารถกลับมาเอาชนะได้เนี่ยตอนนี้นี่คือแบบโอ้โหลุ้นหนักจริงเพราะว่า
ค่ะ
2 เกมนี้เนี่ย ทรงเกมสู้ไมอามี่ฮีทไม่ได้เลยจริงๆครับโอ้โหเหนื่อยแน่นอนเลยครับ
ในฝั่งของ Miami Heat ค่ะเขายังคงใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิมนะคะเอาโกรันดาจิค่ะมาเป็นผู้เล่น
ครับ
5 ตัวแรกค่ะแล้วก็เอาเคนดริกนันเนี่ยไปเป็นผู้เล่นสำรองค่ะและการแข่งขันในวันนี้ค่ะทีม
ครับ
Milwaukee Bucks เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ทำแต้มเป็นอันดับ1ของลีกในขณะนี้นะคะแต่อย่าลืมค่ะว่าทีม Miami Heat เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่มีการยิง 3 คะแนนเป็นอันดับ 2 ของลีกค่ะเขามีค่าเฉลี่ยในการยิง 3 คะแนนถึง 37.9% ค่ะและวันนี้นะคะวงนอกของพวกเขาเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเคนดริกนันค่ะดันแคนโรบินสันไทเลอร์ฮีโร่ค่ะหรือว่าจะเป็นเจคราวเดอร์นะคะที่ปกติเนี่ยก็จะขึ้นขึ้นลงลงค่ะแต่วันนี้มาได้ถูกที่ถูกเวลาหรือว่าตัวสำรองอย่างเคลลี่โอลินิกค่ะวันนี้ช่วยทีมทำแต้มได้ดีมากๆในวันที่จิมมี่บัตเลอร์ค่ะพี่ใหญ่ผู้นำทีมของเขานะคะวันนี้ฟอร์มไม่มาค่ะจนกระทั่ง3นาทีสุดท้ายเนี่ยทำแต้มไปแค่8คะแนนเท่านั้นเองเกมในวันนี้ผู้เล่นทุกคนของฮีทเนี่ยทำผลงานได้ดีนะคะผู้เล่นลงสนามทั้งหมด10คนค่ะแต่แต่ละคนเนี่ยที่ลงสนามค่ะทุกคนตั้งใจค่ะแล้วก็โฟกัสกับเกมมากๆไม่ว่าจะเป็นการป้องกันยานิสค่ะการป้องกันวงนอกนะคะหรือการสวนกลับค่ะที่เป็นจุดแข็งของยานิสแล้วก็ทีม
ครับ จริง ครับ อืม จริงครับ อืม
Milwaukee Bucks นะคะเรียกว่าปิดโอกาสต่างๆของ Bucks เนี่ยได้ดีจริงๆนะคะถือว่าเป็นการเตรียมงานของโค้ชและก็สตาฟโค้ชที่ดีแล้วก็ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะไม่ใช่แค่ผู้เล่นนะคะที่ทำได้ดีกว่าค่ะบรรดาสตาฟโค้ชเนี่ยก็ทำได้ดีกว่าในช่วง2เกมที่ผ่านมาค่ะทางทีม
ครับ
Milwaukee Bucks เนี่ยจะมารูปแบบไหนค่ะ Miami Heat เนี่ยก็มีทางตอบโต้ตลอดนะคะและก็เป็นจิมมี่บัตเลอร์ค่ะที่พลาดในช่วงท้ายค่ะแล้วก็มาโดนยิงลูกโทษของคริสมิดเดิลตันนะคะทำให้เกมเนี่ยโดนตีเสมอค่ะทั้งๆที่น่าจะชนะไปได้อย่างไม่มีปัญหายังดีนะคะเนี่ยที่จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยสามารถมาแก้ตัวในลูกโทษสุดท้ายค่ะพาทีมเอาชนะไปได้ไม่งั้นแย่แน่ๆเลยค่ะและผลงานของผู้เล่นในวันนี้โกรันดาจิก
จริงครับ ครับ ครับ
23 แต้ม 5 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์ไทเลอร์ฮีโร่ 17 แต้ม 5 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์เด็กคนนี้เนี่ยเด็ดจริงๆนะคะเอมิเน่ไม่มีกลัวใครเลยค่ะ
อืม
จบเกม Miami Heat เอาชนะ Milwaukee Bucks ไปได้อย่างระทึกค่ะระทึกจริงๆ 116-114 สำหรับโกรันดาจิค่ะตอนนี้นะคะเขาสามารถทำแต้มอย่างน้อย 20 แต้มใน 6 เกมรวดในเพลย์ออฟแล้วนะคะในช่วงฤดูกาลปกติค่ะทางทีมเนี่ยนะคะก็ปรับค่ะใช้งานเคนริกนันเนี่ยเยอะขึ้นนะคะเพื่อให้เคนริกนันเนี่ยค่ะได้สะสมประสบการณ์นะคะแล้วก็ฝึกฝนตัวเองด้วยค่ะในขณะที่ทางทีมเนี่ยก็ได้ถนอมโกรันดาจินะคะเพื่อให้ร่างกายเขาเนี่ยค่ะฟิตพร้อมสำหรับเพลย์ออฟแบบนี้ที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องถือว่าสุดๆจริงๆค่ะแม้ว่าทางทีมเนี่ยจะไม่ได้แต้มระดับ
อืม ครับ ใช่ อืม ใช่เลย
30-40 คะแนนนะคะของจิมมี่บัตเลอร์ค่ะแต่พวกเขาก็ทำได้ค่ะ
อืม ก็ยังชนะโอ้โฮไม่ธรรมดาจริงๆครับ
และประเด็นมากไปกว่านั้นนะคะในเกมวันนี้ค่ะเหนื่อยจริงๆค่ะประเด็นกรรมการค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะแอดมินเอ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับส่วนตัวคิดว่าเกมเนี่ยมันน่าจะจบไปตั้งแต่ที่คริสมิดเดิลตันเนี่ยยิง3คะแนนพลาดและจังหวะนั้นเนี่ยหากไม่เป่าก็ไม่มีใครว่าครับเพราะเกมเนี่ยโหมันไมอามี่ฮีทเนี่ยมันทำได้ดีกว่าเยอะจริงๆนะชัดเจนมากๆเนี่ยเกมมันมาสูสีเนี่ยเพราะกรรมการในช่วงท้ายจริงๆนะครับรวมไปถึง
ค่ะ
play สุดท้ายที่เป่าให้จิมมี่บัตเลอร์ด้วยมันเลยกลายเป็นว่ามาจบด้วยการยิงลูกโทษแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนก็คงไม่ค่อย happy ครับที่เกมมันจบแบบนี้เนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยนะครับกรรมการในเพลย์ออฟเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีจะมาเป่าได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยทาง NBA มีการคัดเลือกนะครับ กว่าที่จะมาเข้าเป่าในเพลย์ออฟได้แบบนี้เนี่ยต้องมีประสบการณ์ต้องมีความสามารถจริงๆและในเพลย์ออฟปีนี้เนี่ยโดยเฉพาะรอบ2เนี่ยตอนนี้เหลือกรรมการอยู่ 28 คนเท่านั้นนะครับที่สามารถทำงานตอนนี้ได้เนี่ยอย่างเกมวันนี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ยหัวหน้ากรรมการตัดสินเนี่ยก็คือมาร์คเดวิสกรรมการที่ใส่เสื้อหมายเลข8เนี่ยแหละครับคนนี้เนี่ยเป่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่
ค่ะ อือฮึ
22 แล้วนะครับในฤดูกาลปกติ 21 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป่าไปถึง 1,279 เกมแล้วนะครับโอ้โหประสบการณ์นี่คือเพียบ
ใช่ค่ะ
เห็นปุ๊บเนี่ยรู้ชัดเจนเลยว่าอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเห็นไหมฮะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ยเวลา มีการรีวิวอะไรเนี่ยโอ้โหเขาแบบทะมัดทะแมงสั่งคุมเกมได้แบบอยู่แบบคุมเกมอยู่จริงๆเนี่ยในเพลย์ออฟเนี่ยก็เป่ากว่า
อืม
132 เกมใน NBA Final เนี่ยเป่าไปถึง 12 เกมถือว่าไม่ธรรมดานะครับแต่ละรอบแต่ละเกมโดยเฉพาะใน
อือฮึ
Final เนี่ย
มันกดดันมากนะคะเนี่ย
ค่าตัดสิน ความกดดันด้วยค่าตัดสินก็แพงมาก
ค่ะ
เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเกณฑ์ไม่มีประสบการณ์จริงๆเนี่ยก็คงไม่ได้เป่าหรอกครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าพวกเขาเนี่ยพยายามเต็มที่แล้วจริงๆโอ้โหเกมมันเครียดมากๆครับขนาดเราดูอยู่ทางบ้านเนี่ยมือไม้ยังเกร็ง
อือฮึ ใช่ค่ะ
<laughs> เครียดและกรรมการที่อยู่ในสนามมันจะขนาดไหนเพื่อนๆลองคิดดูนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าก็คงไม่มีใครอยากเห็นหรอกครับการที่มาตัดสินด้วยลูกโทษแบบนี้เนี่ยนะครับ
จริง เออ ใช่ค่ะแต่มันก็เป็นไปแล้วนะคะและตอนนี้ค่ะ Milwaukee Bucks ของเราเนี่ยเหมือนกวางบาดเจ็บเลยค่ะโอ้โหจะเป็นยังไงบ้างคะเนี่ยวันเสาร์นะคะ
โอ้โหสถานการณ์แย่มากครับ
5:30 ห้ามพลาดค่ะมาติดตามชมนะคะว่า Milwaukee Bucks จะเก็บได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเจอนำไป 3-0 เนี่ยไม่มีทีมไหนเลยนะคะที่สามารถ
จบ ไม่มีครับ
comeback มาได้ค่ะติดตามชมกันค่ะเราไปต่อกันที่เกม 7 อีกค่ะมีเน่เป็นเกม 7 ที่สุดมันอีกเกมหนึ่งค่ะระหว่างทีมอันดับ 4 นะคะ Houston Rockets เจอกับทีมอันดับ 5 OKC Thunder
สำหรับเกมวันนี้นะครับถือว่าเป็นเกม 7 ครั้งที่ 135 ในประวัติศาสตร์ของ NBA Playoff นะครับเมื่อวานเนี่ยเป็นเกมที่
อือฮึ
134 และสำหรับ OKC เนี่ยเขาถือว่าเป็นทีมที่เล่นในภายใต้ความกดดันเกมบีบๆเกมเครียดๆเนี่ยดีที่สุดใน
ค่ะ อืม
NBA ของฤดูกาลนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยกดไม่ให้ Houston Rockets เนี่ยออกนำห่างไปได้ก่อนเนี่ยพวกเขาก็ยังคงมีโอกาสครับและพอเปิดเกมขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างที่พวกเขาต้องการครับนำโดยคริสพอลครับวันนี้คริสพอลเนี่ยแม้จะไม่ได้ร้อนแรงเหมือนเกมที่ผ่านมาเนี่ยแต่วันนี้เขาทำทุกอย่างได้อย่างเต็มที่จริงๆครับเรียกว่าสู้ตายเลยไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การ assist เรียกว่าคุมเกม run เกมทุกอย่างเนี่ยเขาทำได้ดีจริงๆครับถือว่าเต็มที่จริงๆและอีกคนนึงเนี่ยที่น่าชื่นชมมากๆนี่คือลูเกนดอสครับคนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าตอนแรกเนี่ยได้สัญญา
ค่ะ
two way
อือฮึ
คือเล่นหลักๆเนี่ยอยู่ใน G League ก่อนที่จะมีโอกาสได้เข้ามาเรียกตัวมาใช้งานใน NBA แล้วก็มีผลงานที่ประทับใจโค้ชบิลลี่โดโนแวนเนี่ยนะครับจนกระทั่งได้สัญญามาตรฐานของ NBA แล้วก็เป็นตัวสำคัญของทีมมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับและวันนี้ไม่ใช่แค่เกมรับที่ดีอย่างเดียวนะครับเกมรุกวันนี้เนี่ยถือว่าเต็มที่มากๆครับเขาสามารถทำแต้มมากที่สุดของตัวเองในเพลย์ออฟครั้งแรกในชีวิตของ
อือฮึ ค่ะ
rookie เด็กคนนี้ครับการที่ต้องประกบเจมส์ฮาร์เดนผู้เล่นที่โกยแต้มดีที่สุดของลีกในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ต้องมาเล่นเกมบุกอีก ถ้าเกิดร่างกายไม่ฟิตไม่พร้อมจริงๆเนี่ยหายใจไม่ทันนะครับเพราะว่าโหเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยวิ่งทั้งเกมเลย
เหนื่อยนะคะ อืม
เขาก็ต้องวิ่งไล่กวดตามตลอดประกบให้ได้ดีที่สุดเนี่ย วันนี้ถือว่าทำเต็มที่จริงๆ ที่น่าเสียดายก็คือเดนนิสโชเดอร์กับดานิโลการินารีครับ วันนี้ถือว่าผิดวันจริงๆ ฟอร์มของเขาเนี่ยไม่ร้อนแรงครับ
อืม
พลาดง่ายไปหน่อย ลูกที่ควรได้แต้มก็ทำไม่ได้ แต่เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยก็ถือว่าโอเคครับ มาสม่ำเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็น 2 คะแนน 3 คะแนน แต่ใน play ที่แบบบีบๆยากๆเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ยังแกว่งอยู่ครับ นี่คือผลงานของเด็กครับที่ต้องสะสมประสบการณ์ต่อไปครับ และเกม 7 วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่โหทั้ง
อือฮึ
2 ทีมเนี่ยสู้กันได้ดีมากๆ เป็นกำไรของแฟนบาสอย่างพวกเราจริงๆนะครับ เกมนี้มันบีบมันเครียดจริง ๆ จนมาถึงช่วงท้ายเกมเนี่ยแหละครับเวทีสนามบาสเนี่ยนะครับก็กลายเป็นเวทีแสดงครับโอ้โหแต่ละคนนี่โดนตัวนิดนึงนี่ดีดเด้งกันโอ้โหโดน 50 สตางค์เนี่ยเด้งไปบาทหนึ่งโอ้โหเงี้ย
เออตลกมากเลยค่ะดีดกันดิ้งดังดิ้งดัง
สนุกมากๆครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นคริสพอลไม่ว่าจะเป็นเจมส์ฮาร์เดนเอริกกอร์ดอนเรียกว่าทุกคนเนี่ยโอ้โหดีดกันเป็นแบบสนุกสนานมากๆครับ
เออ ค่ะ ดีนะคะเนี่ยที่กรรมการจิตแข็งไงไม่แน่
โอ้โห กรรมการนี่งานหนักจริงแต่วันนี้เขาก็ยังเป่าแบบค้านสายตาแฟนๆอยู่ดีครับ
<chuckles> ค่ะ อืม
กรรมการนี่เวลาเกมบีบๆเนี่ยโอ้โห เป่าผิดไม่ถูกใจเนี่ยโดนแฟนด่าทั้งโลกโดนนักกีฬาด้วยกันเองเนี่ยด่าเรียกว่าโอ้โหกรรมการนี่รับบทบาทหนักจริงๆครับ แล้ววันนี้มันก็มีบาง play ครับที่แฟนๆหลายๆคนนี่ก็อาจสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
อย่างลูกจังหวะสุดท้ายนะครับหลังจากที่เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยบล็อกใส่ลูเกนดอร์เนี่ยจังหวะที่เขาจับบอลแล้วพยายามเขวี้ยงใส่เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยก่อนที่เขาจะเขวี้ยงก่อนที่เขาจะกระโดดจับเนี่ยขาของเขาเนี่ยไปเหยียบเส้นนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยกรรมการก็ตัดสินถูกแล้วครับและอีก play หนึ่งเนี่ยครับนั่นก็คือช่วงวินาทีสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
OKC พยายามจะส่งบอลเข้า แต่กรรมการก็ต้องเป่าอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนแรกเนี่ยพวกเราก็ดูอยู่เนี่ยก็คิดว่าเป็นจังหวะที่
ค่ะ
OKC เนี่ยขอเวลานอกอีกครั้งหนึ่งแต่พอมีการโวยของคริสพอลเกิดขึ้นเนี่ยกรรมการก็ดูรีวิวครับแล้วก็เป่าให้เป็นเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยเป็นการฟาวล์พอการฟาวล์ที่ไม่มีการครอบครองบอลเกิดขึ้นเนี่ยนะครับกรรมการก็จะเป่าให้ลูกโทษ1ครั้ง
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ให้ OKC เนี่ยครองบอลอีกทีหนึ่ง
อืม
ตอนนี้เนี่ยใครก็ได้ครับเลือกมาเลยเลือกมายิงลูกโทษ และทั้ง OKC เนี่ยนะครับก็เลือกดานิโลกาเลนารีที่มีเปอร์เซ็นต์การยิงลูกโทษเนี่ยดีที่สุดเนี่ยมายิง
ค่ะ
แต่เขาก็พลาดไปครับด้วยความกดดันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ก็เข้าใจเขาจริงๆนะคะมิเน่
ใช่ครับเกมมันเครียดมากๆ และด้วยเวลาที่เหลือเนี่ยนะครับที่มันไม่มากพอครับพอส่งเข้ามาเนี่ยก็โดนตัดบอลไปแล้วสุดท้ายก็เป็น
อือฮึ
OKC ที่แพ้ไปครับ
ค่ะแต่สำหรับ play สุดท้ายเนี่ยค่ะต้องชื่นชมคริสพอลจริงๆนะคะที่มีสติค่ะที่อยู่กับเกมจริงๆนะคะ
โอ้โวยได้ผลนะฮะ
คริสพอลเนี่ยโวยได้ผลจริงค่ะแล้วก็แบบว่ารู้เลยค่ะว่าจะต้องเดี๋ยวนี้ทันทีเลยค่ะ
และผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับคริสพอล19 แต้ม 11 rebound 12 assist ครับเป็น triple double ครับนี่ก็สุดยอดจริงๆครับวันนี้ แล้วก็ลูเกนดอตครับ30 แต้ม 4 rebound ครับนี่ก็ยิง 3 ได้ดีมากๆครับในวันนี้
ค่ะ
การทำ triple double ในวันนี้ของคริสพอลเนี่ยครับทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่อายุมากที่สุดนะครับที่สามารถทำได้ในเกม
ค่ะ
7 แบบนี้นะครับในวัย
ค่ะ
35 ปี 119 วันครับทำลายสถิติของเลบรอนเจมส์ครับในตอนที่อยู่กับคลิฟแลนด์คาวาเลียครับตอนนั้นเนี่ยเลบรอน 31 ปี 172 วันครับโหต้องบอกว่าคริสพอลนี่เต็มที่แล้วจริงๆครับวันนี้นี่แบบ สุดใจจริงๆ
ฤดูกาลนี้นี่ประทับใจจริงๆนะคะสำหรับคริสพอล
จริงครับ และการทำแต้ม 30 แต้มของลูเกนดอสเนี่ยนะครับวันนี้ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่น rookie ที่ไม่ผ่านการ draft นะครับสามารถทำแต้มมากที่สุดครับในเกม 7 แบบนี้ครับ 30 แต้ม นี่ก็สุดๆจริงๆครับโอ้โหจากผู้เล่นที่มาจาก G League เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่สร้างชื่อแล้วก็มีโอกาสในการลงสนามแบบนี้ในเกม 7 แบบนี้ยังทำได้ขนาดนี้เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆครับการพ่ายแพ้วันนี้ของ OKC เนี่ยนะครับแม้ว่าจะสร้างความเจ็บปวดให้กับแฟนๆเนี่ยนะครับแต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ประทับใจครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับมากว่า
ค่ะ
OKC ในฤดูกาลนี้เนี่ยจากทีมที่แบบใครๆก็คิดว่าทีมเนี่ยจะต้องอยู่ในกระบวนการสร้างทีม ทีมที่ใครๆก็คิดว่าไม่ได้เข้าเพลย์ออฟหรอกทีมที่มีโอกาสเข้าเพลย์ออฟจากสื่อเนี่ย 0.2% เท่านั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
หรือจากทีมที่คิดว่าคริสพอลเนี่ยเล่นๆไปในเพลย์ออฟเนี่ยเดี๋ยวก็บาดเจ็บเหมือนเดิม
เดี๋ยวก็ขอเทรด
อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับสุดท้ายพวกเขายื้อมาได้จนถึงจุดนี้เนี่ยประทับใจมากๆครับ
ค่ะ ในฝั่งของ Houston Rockets นะคะ เกมนี้ค่ะ ถือว่าเป็นเกม 7 ครั้งที่ 2 นะคะ ภายใต้การโค้ชของไมค์ ดานโทนีค่ะ
ครับ
ย้อนกลับไปค่ะในปี 2018 นะคะ คือเกม 7 เกมแรกของเขาค่ะ ที่เขาสู้กับ Golden State Warriors นะคะ แล้วก็แพ้ไปค่ะ
อืม
วันนี้ค่ะ ปี 2020 นะคะมินเดแพ้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าแพ้ในเกมนี้ค่ะ ถือว่าตกรอบแรกนะคะ และเป็นความผิดพลาดค่ะ ตั้งแต่ผู้บริหารสตาฟโค้ชยันผู้เล่นเลยค่ะดังนั้นเกมวันนี้สู้ตายค่ะ
จริงครับ
แต่ปัญหาวันนี้นี่สิคะ ก็คือผู้เล่นที่โกยแต้มหลักของทีมค่ะ อย่างเจมส์ฮาร์เดนนะคะ พี่เคลาของเราค่ะ
อืม
วันนี้เน่าสนิทเลยค่ะทั้ง 2 และ
จริงครับ
3 คะแนนนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าเขาเจอเกมรับเนี่ยของลูเกนดอสนะคะ ที่เรียกได้ว่าหายใจรดต้นคอเลยค่ะ
อืม
ถ้าขี่คอกันได้นะตูนว่าขี่คอกันไปแล้วค่ะ
<chuckles>
เลยทำให้วันนี้เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยพลาดเยอะมาก ประกอบกับเป็นเกม 7 ด้วยค่ะ มันไม่ง่ายเลยจริงๆนะคะเอ็นบิเน่ในขณะที่คู่หูของเขาค่ะรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยยังโชคดีนะคะ ที่ช่วงแรกๆเนี่ยมาหน่อยค่ะ
อืม
พาช่วยทำแต้มได้บ้างค่ะแต่ในช่วงท้ายเกมค่ะ
ใช่
ก็เน่าสนิทหายไปเหมือนกันนะคะ
โอ้โฮ เหมือนกัน
แต่ยังดีหน่อยค่ะ ที่วันนี้นะคะเป็นโรเบิร์ตโควิงตันค่ะเอริกโกดอนนะคะ แล้วก็เจฟกรีนค่ะ ที่วันนี้ยิง 3 คะแนนมาเลยค่ะ สามารถทำแต้มเนี่ยแทนส่วนที่เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยขาดหายไปได้
อืม
และพระเอกตัวจริงค่ะ ก็ยังคงเป็นพี่เคลาอยู่นั่นแหละค่ะ ที่วันนี้หลังเกมนะคะเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ ว่าวันนี้เกมบุกของเขาเนี่ยมันห่วยมากๆอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ เขาใช้เกมรับค่ะ กับลูกบล็อกอันสุดยอดใส่ลูเกนดอนนะคะ ในช่วงท้ายเกมค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โหบล็อกเสร็จยังไม่พอค่ะมิเน่
อืม
ต่อด้วยพลังวิชาตัวเบาเด้งดึงค่ะ
<chuckles>
หลบการปาบอลของลูเกนดอนค่ะ
เออ
มันติดตาติดใจมากเลยค่ะมิเน่ไม่ไหวแล้ว
<chuckles> ไวมากอะ
ทำไมกระโดดได้ไวเป็น reaction ที่ไวมากๆค่ะแต่ว่าหันมามองในส่วนของลูเกนดอนนะคะ
เออ โอ้โฮ
ใน play นี้เขาว่าตูนว่าเขาก็ทำเต็มที่แล้วจริงๆค่ะ
เต็มที่แล้วครับ
ก็คือว่าโดนบล็อกค่ะ ได้บอลกลับมาปุ๊บทำยังไงอะก็โยนไปเผื่อว่าจะเป็นเจมส์ฮาร์เดนออกนะคะแล้วเขาก็ได้ครองบอลอีกครั้งนึงค่ะถือว่าเต็มที่แล้วจริงๆค่ะ
อืม ใช่ครับ
และอย่างที่บอกค่ะ พี่เคลาของเราค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ กลยุทธ์เกมรับของพี่เคลาของเรานะคะ พา Rockets เอาชนะ OKC ไปได้ค่ะ และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้โรเบิร์ตโควิงตัน 21 แต้ม 10 rebound เอริก กอร์ดอน 21 แต้ม 3 rebound 2 assist Houston Rockets เอาชนะ OKC Thunder ไปได้อย่างบีบหัวใจค่ะ 104-102 ปิดซีรีส์ 4-2 3 ชัยชนะของ Houston Rockets ในวันนี้นะคะทำให้สถิติในเกม 7 ของเขาค่ะ เพิ่มขึ้นนะคะเป็นชนะ
ครับ
7 แพ้ 5 ค่ะ และภายใต้การนำของโค้ชไมค์แดนโทนีเนี่ยนะคะ 2 เกมค่ะ เป็นชนะ 1 แพ้ 1 ค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนตอนนี้ค่ะ น่าสงสาร OKC มาก ๆค่ะ
อืม
ถือว่าเขาทำเต็มที่จริง ๆ นะคะ ก็เตรียมตัวเก็บกระเป๋ากลับบ้านค่ะทำให้โรงแรมแกรนด์ฟลอริเดียนเนี่ยค่ะ ก็กลายเป็น Houston Rockets ทีมเดียวค่ะ เป็นศูนย์ฝึกซ้อมของ
ใช่ครับ
Houston Rockets ไปแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีประเด็นนี้ค่ะ ในเกมวันนี้ค่ะ มีหลาย ๆ play ค่ะ ที่กรรมการเนี่ยตัดสินแล้วรู้สึกว่ามันค้านตาแฟน ๆ มากเลยค่ะ
คือจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นงานหนักจริงๆนะของกรรมการเนี่ย
สงสารเลยค่ะวันนี้
โอ้ไม่ว่าจะเป็นคู่แรกหรือว่าคู่นี้เนี่ยนะครับและโดยเฉพาะคู่นี้เนี่ยนะตั้งแต่ที่
อืม
NBA เนี่ยประกาศว่าสกอตต์ฟอสเตอร์เนี่ยเป็นหัวหน้าทีมชุดผู้ตัดสินของคู่นี้เนี่ยนะครับโอ้โหสกอตต์ฟอสเตอร์เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตาม
อือ
NBA มาโดยตลอดเนี่ยจะรู้ดีว่าทั้งคริสพอลแล้วก็เจมส์ฮาร์เดนเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยถูกกันครับทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยชอบสกอตต์ฟอสเตอร์สกอตต์ฟอสเตอร์เนี่ยก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้า2คนนี้เนี่ยนะครับโอ้โหมันเลยกลายเป็นแบบว่าโอเคแฟร์เพราะว่าตอนนี้คริสพอลกับเจมส์ฮาร์เดนอยู่คนละทีมเอาสกอตต์ฟอสเตอร์มาเลยแล้วกันสกอตต์ฟอสเตอร์เนี่ยนะเขาใช้หมายเลข
ค่ะ
48 ถ้าเกิดเพื่อนๆดูเสื้อกรรมการเนี่ยจะมีหมายเลขจะใช้หมายเลขนี้จนกว่าเขาจะ
อือ
retire ไปเนี่ยนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่ 26 ของสกอตต์ฟอสเตอร์แล้วโอ้โหประสบการณ์นี่เพียบตลอด 25 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะเป่าในฤดูกาลปกติเนี่ย
ค่ะ
1,477 เกมครับโอ้โหเยอะจริงๆครับ
จะเป็นลม
ในเพลย์ออฟเนี่ย187 เกมแล้วก็เป็น NBA Finals เนี่ยนะครับ19 เกมครับไม่ธรรมดานะครับคนนี้เนี่ยประสบการณ์สูงกว่ามาร์คเดวิสคู่แรกอีกนะครับโอ้โห
ค่ะ โอ้โฮถึงว่าสิคะ ตอนช่วงที่ดีดกันพับๆๆๆเนี่ยไม่มีเป่าเลยค่ะนิ่ง
โอ้โหนิ่งครับ โอ้โหดีกันน่าดูเลย
<chuckles>
ถ้าเกิดเป็นกรรมการทั่วไปเนี่ยโอ้โหแบบ
คงเป่าไปแล้วนะคะ
ผมเป่ากันแบบดีกันแบบเนียนด้วยโอ้โหสนุกมากๆครับเกมวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่ากรรมการเหนื่อยจริงๆครับ
เหนื่อยจริงๆค่ะ ค่ะแล้วนะคะ ผู้ชนะของวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Houston Rockets ค่ะ จะต้องไปเจอกับ LA Lakers นะคะ ในวันเสาร์ 8 โมงเช้าค่ะแอดมินเอ๊คิดว่าอย่างไรบ้างคะ
ด้วยความที่ Rockets นะครับใช้ small lineup
ค่ะ
พอมาเจอกับ LA Lakers เนี่ยจะเป็นปัญหาเลยครับเพราะว่า Lakers เนี่ยโอ้โหผู้เล่นตัวใหญ่เพียบโดยเฉพาะ Anthony Davis ตรงนี้เนี่ยยังมองไม่ออกเลยว่าผู้เล่นคนไหนของ Rockets เนี่ยจะประกบ Davis อยู่
จริง
และไหนจะ LeBron James อีกดูแล้วยังไงก็ไม่ไหวครับ LA Lakers เนี่ยชนะแน่นอนครับ
ค่ะ
4-2 ไม่เกินนี้ครับ
ฟังแล้วก็ชื่นใจค่ะ อย่าลืมนะคะ เช้าวันเสาร์ 8 โมงห้ามพลาดค่ะ มารอติดตามชมกันค่ะ
ทีนี้เรามาปิดท้ายกันด้วย Play of the Day ประจำวันนี้ครับเป็นใครไปไม่ได้ครับขอยกให้กับพี่เจมส์ฮาร์เดนครับพี่คราวของเราครับโอ้โหวันนี้สิงอีซ้ายด้วยการบล็อกครับโอ้โหด้วยลูกนี้ครับโอ้โหพลังซ้ายสุดใจไปให้ถึง
โอ้
<laughs> ถ้าไม่ถึงนี่ลูกนี้ตายแน่โอ้โหถ้าลงไปนี่งานงอกเลยนะครับโอ้โหประวัติศาสตร์ของเจมส์ฮาร์เดนอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ครับถ้าเกิดลูกนี้ไปไม่ถึงเนี่ยนะครับโอ้โหสุดยอดครับสุดท้ายก็พา Rockets เอาชนะไปได้ครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเกมวันนี้คะเพื่อนๆ หัวใจยังเต้นกันอยู่ดีหรือเปล่าคะ
โอ้โห
ระบายความคิดเห็นของคุณลงมาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ
มันมาก
ท้ายสุดนี้กดไลค์
กดซับ
ที่โลโก้ NBA Mania
เบลอไปหมดแล้วครับ
ตรงกลางนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราสองคนค่ะนึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้ยจะเป็นลม
โอ้โห